สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง Teetee นะครับ วันนี้ผมก็จะกลับมาอัดเกม Find the Marker อีกแล้วนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็เป็น อี พี สองนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดู อี พี หนึ่ง ก็สามารถกดเข้าไปดูคลิป อี พี หนึ่ง ได้นะครับนะ ก็วันนี้จะมาต่อ อี พี สอง นะ ซึ่ง Marker ที่เราหาไปได้ อี พี ที่แล้วคือ สามสิบเจ็ด นะครับนะ วันนี้เราจะมาต่อเลยจากง่ายนะ อย่างแรกที่เราจะหาคือ Archer Marker นะของ Archer ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า แต่คำใบ้ของมันก็คือ Washable Washable Kingdom อยู่ที่ Washable Kingdom ผมไม่รู้อ่านชื่อเมืองถูกป่ะนะ ชื่อแมปชื่อเมืองชื่ออะไรไม่รู้อะมันอ่านว่า Washable Kingdom หรืออะไรไม่รู้ เออ ไปก็คือวิธีเข้า Washable Kingdom คือขึ้นไปบนนาฬิกาตรงนั้น นี่แค่นี้เราก็จะเข้ามาแล้ว แล้วก็ปิดเพลงก่อนเลย ก็คือน่าจะอยู่มันก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหม นี่ไง ปุ๊บนี่ไงเจอละมีอ๋อโอเค ก็เอาเป็นว่าพวกนี้เราค่อยมาเก็บทีหลังกัน เดี๋ยววันเดี๋ยววันนี้เราขอเก็บพวกง่ายๆอะไรพวกเนี้ย ครั้งที่แล้วเราเก็บไปได้สามสิบกว่า marker ครั้งนี้ขออีกสักประมาณสามสิบหรือสี่สิบหรือเยอะกว่านั้นก็ได้ แล้วแต่เลย อืม อันนี้ก็มีเพลงก็ปิดกัน โอเค marker ต่อไปที่เราจะหาคือ baby ซึ่ง อ่ะ งั้น เนี่ยในแถวเนี้ย ตรงเนี้ยยังไม่ยังยังไม่ได้หาเลย เออ ตรงนี้มี marker ไหม มี red marker แล้วก็ตรงนี้ อืม เดี๋ยว ตรงนี้มี อุ้ยนี่ไง มีอีกอันนึง อะไร baby marker ใช่ไหม เออ ใช่ โอเค ตรงนี้ไม่มีอะไร เราเช็คไปทีละหลังเลยแล้วกัน นะ ตรงนี้มีอะไร นี่ไง เจออีกแล้วอันนึง battery marker แล้วก็มีเอ่อตรงนี้ อันนี้เราหาไปแล้วใช่ไหม ที่เป็นแบต โอเค แล้วก็ตรงนี้จะเป็น นี่ไง อะไร marker ply เฮ้ย ตรงนี้กดได้ละอืม เป็น marker ply เขาเป็นยูทูบเบอร์ เออ อุ๊ย เออไหนก็ เอา marker หน่อย โอเค เออเรื่อง marker คอม marker ply ค้าง อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น marker อะไร อันนี้มีค้อน อ๋อ อันนี้เป็น hammer marker แล้วก็ตรงนี้ อ่า แล้วก็ตรงนี้จะเป็น มีไหม ข้างหลังไม่มีเมื่อกี้ผมตาฝาดว่าผมเห็นเหมือนมีควันอะเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันใส่ควันตู้เย็นมั้งผมเล่นตั้งนานผมก็เพิ่งเห็น เป็นยังไง เจอแล้ว Dream Marker Marker นอนหลับฝัน แล้วก็ตรงนี้จะมี อืม มีไหม นี่ไง Olive Marker โอเค เราเก็บ Baby Marker ได้แล้ว งั้นเราก็จะไปเก็บ ไอ้ที่เป็น ที่เป็นไอ้ของเบผู้ปกครองของ Baby Marker เออ นั่นแหละ ที่อยู่บนภูเขาเนี่ยนะ ที่เราต้องเดินไปตรงไข่อะนั่นแหละ แล้วก็ตรงนี้ โอเค แล้วก็ตรงนี้ โอเค ได้แล้ว มีอีกไหม หมดแล้วมั้งตรงเนี้ย งั้นเราไปเคลียร์ไปทีละที่เลยกัน โอเค ตรงนี้ อันนี้หมดแล้ว อันนั้นเราก็ไปเก็บแล้ว part ที่แล้ว เออ ใช่ใช่ใช่ มีตรงนี้อีก มีตรงนี้อีก ตรงนี้ ตรงนี้ เออ ชึบ โอ้ ปึ๊บ ยังไง ได้ละ in in ivory marker ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับนะ โอเค มันก็อาจจะมีเสียงฝนนะคะ เพราะผมถ่ายตอนฝนมันตกอะ โอเค เราขึ้นมาบนภูเขาแล้ว เราก็จะไปเก็บ marker บนภูเขาให้ครบกันก่อน นี่ตรงนี้ นี่ไง marker pink แล้วก็เราไปเก็บไอ้ต่อดิ บนนี้แล้วกัน บนนี้ นี่ไง มีบันได แล้วก็ปีนขึ้นไปเลย ชึบ อ่ะ อันนี้เป็น ออโรรา ออโรรานี่ผมจำไม่ได้มันอยู่ระดับไหนอะ ออโร โอ้ยากเหรอ อืม โอเค งั้นเราก็ลงไปข้างล่างกันเลย เบะ แล้วเราก็ตรงนี้เรามาได้ไหม ไม่ได้ โอเค เราก็ต้องลงมาตรงนี้ แล้วก็ ลงไปข้างล่าง ตรงไหน ตรงนี้ ชึบ โอเค แล้วก็เหมือนจะมีบันไดตรงนี้ แล้วต้องหยุดวิ่งกัน ชึบ โอเค หัวติด หัวติด โอเค เราได้แล้ว อันนี้จะเป็น Rainbow Marker ข้างล่างเหมือนมีอีก นี่ไง อันหนึ่ง ชึบ โอเค อันนี้เป็นปากกาไม่มี อะไรนะ ไม่มีฝา แล้วเราก็ตกโลก เราต้องไปเก็บใหม่ ไม่รู้หัวหรืออะไร capless marker โอเค นี่มีอันหนึ่ง อันหนึ่ง อันหนึ่ง อันนี้ อันนี้ ตรงนี้ เดี๋ยว หยุดวิ่งก่อน เออ เราจะเก็บยังไงเดี๋ยว แบบไม่ให้ตกโลกมีไหม เออ นี่ไง ได้ละ ตกโลกแต่อย่างน้อยก็ได้แล้วกัน เอ้ย นี่ไงมีอีกอันหนึ่งตรงนี้ อันนี้เราเก็บยังอ่ะ น่าจะยังนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าอันนี้เราเก็บยัง ผมก็จำไม่ได้ โอ้ ตก เดี๋ยวเขาขึ้น มันไม่ได้ยากอะไรนะ โอเค triple marker แล้วก็ต่อไปที่เราจะหาคือ brown marker ซึ่งคำใบ้คืออยู่ในไบโอมภูเขา เหรอ เออ มีตรงนี้ มีตรงนี้อีก ใช่ อันนี้คือ brown marker ป่ะ เออ ไม่ใช่ croc marker มีอีกไหมแถวเนี้ย ตรงเนี้ยผมลืมอ่ะ อ๋อ อะไรนะ shadow marker กับอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ เออ ไป งั้นเราไปเก็บกัน ไอ้ที่เป็น ว่าแต่ brown marker มันอยู่ตรงไหน เฮ้ย ผมลืมจริงนะเนี่ย อ๋อ อ๋อ ตรงนู้น ตรงนู้น โอเค เดี๋ยวเราไปเก็บ brown marker กัน ยังไงได้แล้ว brown marker แล้วก็เราจะไปเก็บที่ไหนต่อดี เราจะไปเก็บ cactus marker cactus มันก็ต้องอยู่ทะเลทราย โอ้เราไม่เก็บ ยังยังไม่ได้เก็บที่ไหนหรือเปล่า อ่า นี่ยังไม่ครบภูเขา coral marker under โอเค เอาเป็นว่า อืม เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยเนียน มันไม่ค่อยเนียนนะ แต่ทำไมเดินผ่าน อี พี ที่แล้วไม่รู้ อืม โอเค ตรงนี้เราเก็บไปครบแล้ว แล้วก็เราจะไปเก็บที่ต่อไปคือ อันนี้เราเก็บแล้วใช่ไหม ใช่เราเก็บแล้ว อืม งั้นเอาเป็นว่าเราจะมาหา อันนี้แล้วกัน เราจะหา marker ให้นี่ ช่วยด้วย เกิดอะไรขึ้น เชื่อนเพื่อนของฉันหายไป คุณช่วย คุณช่วยฉันได้ไหม ได้ โอเค อืม ตามนั้น โอเค งั้นเอาเป็นว่าเราไปหาเพื่อนกันดีกว่า หาเพื่อนให้ไอ้นั่นน่ะ เออ ตรงนี้ จำได้ว่ามี marker หนึ่ง นี่ไง Cyan marker เนียนอยู่นะ แต่ไม่รู้มันอยู่ระดับอะไร แต่มันเนียนอะเออ medium อืม ซ่อนซะเนียนเลย เออ เราว่าจะไปทำอะไรนะ อ๋อ ไปเก็บ marker หา marker ให้ไอเนี่ย ซึ่ง marker มันไปอยู่ไหนวะ มีที่ไหนบ้าง อ๋อ หลังโรงงานอันนึง ผมจำได้ละ โอเค เราก็จะไปหลังโรงงานนะ เออ นี่นี่เรายังไม่ได้คุยกับไอ้นี่เลย อันนี้เก็บแล้ว โอเค จำได้ละ อันนี้ โอเค อ่ะ เก็บก่อน โอเค marker for the black breastplate marker ที่อยู่ในพื้นที่สีดำ อันนี้เหมือนจะมี winning smile ก็คือมันต้องใส่หน้า เดี๋ยว เมื่อกี้ใช้เสียง Discord หรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่อันนี้มันต้องใส่หน้า winning smile เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราเข้ามาเก็บทีหลังแล้วกัน เดี๋ยวเราไปหาเพื่อนให้ไอ้นั่นก่อน ไอ้ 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 ไอ้นั่นอะเรียกว่าอะไรนะ ไอ้ ไอ้ stack marker ใช่ไหม ผมจำชื่อถูกไหม เดี๋ยว search กัน เออ marker stack ไม่ใช่ stack marker แล้วก็อีกอันนึงมันอยู่ไหนผมลืมแล้ว มันมีอันนึงอยู่ biome ป่า ผมจำได้ ส่วนอีกอันนึง มันมีอีกสีนึงผมจำไม่ได้อะ โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราหาดูแล้วกัน หาไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เจอเอง ผมจำได้อีก มันจะมีสีหนึ่งอยู่ตรงนี้ สีใดสีหนึ่งนั่นแหละ มันอยู่แถวๆป่าตรงนี้ ถ้าผมจำไม่ผิด โอ้ไม่ใช่มันอยู่ตรงนี้ อยู่นี่ อยู่นี่ ใช่ไหม โอเค หรือ marker เหลือสีเหลืองใช่ไหม สีเหลือง สีเหลืองอยู่ไหนผมลืม ผมลืมอ่ะ หรือว่าเราได้แล้ว ยัง โอ้ยัง โอ้โห เว้นว่างสีเหลือง ซึ่งผมลืมว่าสีเหลืองอยู่ไหน เฮ้ยนึกได้ หรือว่ามันจะอยู่ที่บ้าน นี่หรือเปล่า ผมมีความกังวลใจว่ามันจะอยู่ในนี้ ผมไม่แน่ใจผมไม่ได้ มัน มันมีหลาย marker คือผมไม่ได้ ถึงแม้มันจะหาครบทุกอันอะแต่ว่าไม่ใช่ว่าผมจะจำได้หมดนะ บางครั้งอะแบบ เอออาจจะลืมอะไรอย่างงี้ อ่า อันนี้มี marker ที่โดนลักพาตัวอันนึง อันนี้มีนี่ marker มันคืออะไร มาเจนต้า อันนี้เออให้อ่านไปหาอ่านเอาแล้วกัน อันนี้มีไหม ไม่มี อ่ะ ยังวะ โอเค ตรงนี้คือเหมือนจะต้องหาเพื่อนมานั่งห้าคน แล้วก็ตรงนี้จะมี die button เออ explode marker เออ เอ๊ะ แต่ผมขอหาอีอีสีเหลืองก่อน ไม่ใช่นี่นะ ไอ้ yellow อะ yellow แต่ไม่ใช่ yellow ที่เราเก็บไปเมื่อกี้ เนี่ยนะมีอันนี้อันหนึ่ง นี่ชึบ แล้วก็มีลักพาตัวอันหนึ่งตรงนี้ ชึบ อุ้ยเสียงแอบน่ากลัวนั่นเนี่ย ยิ่งเล่นคนเดียวยิ่งน่ากลัวด้วย เปิด เปิด hide player เป็น off เดี๋ยว จะได้แบบ อืม มันจะได้ไม่เหงา อันนี้มันเหงายิ่งแบบ โอ้โห มันดูเหงาเหงาอ่ะ ปิด hide player อ่ะ นี่ไง มีคนแล้วดูไม่เหงาขึ้นมาเลย โอเค แต่เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า สีเหลืองอยู่ไหน โรงงานหรือเปล่า ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า โรงงานหรือเปล่า ตรงเนี้ย โอ้ ไม่ใช่ marker หนึ่งนี้ เดี๋ยวผมลืมจริงนะเนี่ย มันอยู่ไหนเนี่ย โอเค งั้นเอาเป็นว่า เดี๋ยวผมเอาไว้ทีหลังแล้วกัน ค่อยไปเก็บทีหลัง แต่ก่อนอื่นผมขอหา marker อื่นก่อน เราจะไปเก็บ เออเนี่ย มาเก็บทะเลทรายเนี่ย ยังไม่ได้เก็บเลย เผื่อไม่แน่อาจเล่นไปเรื่อยอาจจะเจอ นี่ไงเจอแล้วอันนึง เอาเก็บดิ แทน marker ตรงนี้มีอีกอันนึง แคคตัส แล้วก็ อ๋อ เราจะไปเก็บบนนั้นแล้วกัน อ่า อันนี้อะไรเนี่ย บิ๊กบิ๊กอะไร ผมไม่รู้มันคือตัวอะไรอะ แต่มันแปลกดิ เนี่ย อันเนี้ยยาก คงนานแหละ จะเก็บได้ไหมเนาะ อ่ะ ยังไม่เอาก็ได้ อันเนี้ย นี่มันยาก เดี๋ยวค่อยไปเก็บทีหลัง โอเค liquid marker marker เหลว ตรงนี้มีอะไร แบบ โอ้ โอ้โห ไหนดูสิ ชิป อ๋อ คือมันต้องให้มันลงไปสีเหลือง ไม่ลงอีกละ เอาอีกละ เมื่อไหร่จะลง งั้นเอาเป็นว่า marker อันนี้ผมค่อยไปเก็บ เนี่ยเนี่ยมันเกือบได้ คือไม่เอากันละ ไม่เอาละ ขี้เกียจเอาละ เออ magenta void อะไรนะที่มันอยู่แกลเลอรี่เราได้ยัง น่าจะยัง เออ ไม่ เราได้แล้วผมจำได้ละ โอเค เอาเป็นว่าเราไปเก็บที่พีระมิดก่อนแล้วกัน พีระมิดมีอีก มีอยู่ นี่ ตรงนี้ ตรงนี้อันนึง เป็น marker ทราย sand marker โอเค มีไหม ตรงนี้มีไหม ไม่มี เป็นห้องลับเฉยๆ ที่จะมีไว้ทำไมก็ไม่รู้ ชึบ อ่า ตก ชึบ ชึบ โอ้ เดี๋ยว อ๋อ ปุ่ม อ๋อ temple marker แล้วมีอะไรอีก อ๋อ มันจำได้แล้ว มันจะมี marker หนึ่งที่เราต้องพิมพ์อีโมจิ เอ้ย หัวกะโหลกอะเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยเอาพิมพ์อันเนี้ย แล้วก็ enter ปรับ นี่เราได้แล้ว four glocker อะไรเนี่ย ผมไม่รู้อ่านว่าอะไรนะ โอเค ในน้ำ ในน้ำมีอีก ใช่ ผมจำได้ ในน้ำมีอันนี้อันนึง ชึบ dark blue marker อันนี้เป็น marker ใหม่ เดี๋ยวเอาไปไว้ทีหลังเราค่อยเก็บ ขี้เกียจ หรือว่าเก็บเลยดีไหม เก็บ อ่ะ เก็บเลยแล้วกัน อ่ะ เอา อ่ะ เก็บอันนี้ด้วย coral marker โอเค เอ่อ sure alright just อุ๊ย โอเค สีแดงอันแรกเลย เพราะสีแดงยากมาก โอเค ได้ละ แล้วนี่สีนี้ สีม่วง โอเค คือมันต้องเก็บปลาไม่ต้องคุยกับ ต้องไปคุยกับมันก่อน ตรงนี้จะมีสีเขียวอยู่หนึ่ง เอาช่าง เอาสีเขียวก่อน เขียวเขียวเขียว ได้ได้ได้ เอาไม่ได้ช่าง เอาสีฟ้าแหละ จึ๊บ โอเค แล้วก็สีชมพู ชมพูพิงค์ นะ โอเค มีอะไรอีก สีเหลืองตรงนี้ โอเค มา ปึ๊บ แล้วก็สีอะไรอีก สีส้มตรงนี้ ส้ม แล้วก็เหลือสีเขียว โอเค ครบยัง ครบแล้ว ได้ได้แล้ว Nice work you may collect me now sweet yeah ecosystem ecosystem ไม่รู้อ่านว่าอะไรอ่ะ นี่ตรงนี้อันนึง snow marker แล้วก็มีอันนี้อันนึง snowman marker snow เหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้จะมี no way realistic โอ้โห <laughs> realistic จริงด้วย โอเค เรามาตรงนี้กัน ชึบ นี่ไง ได้แล้ว crayon เดี๋ยวผมว่าจะเก็บอะไรนะ Crystal Crystal Marker เหรอ มันก็ต้องอยู่ในถ้ำ ถ้าเป็นคริสตัลนี่ไง ซึ่งมันอัปเดตถ้ำใหม่ อัปเดตถ้ำนึกว่า Minecraft เอ่อ อัปเดตถ้ำแล้วก็ไม่รู้เลยว่ามันจะไปอยู่ไหน นี่ใช่นี้ป่ะ เออ ใช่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 จริงด้วย นึกว่าไม่ใช่ เออ ตรงนั้นมี dummy ใช่ เป็น dummy marker ผมจำได้ ตรงมันทางนี้ใช่ไหม นี่ไง dummy มา ได้แล้ว dummy marker แบะ เอเย่ได้แล้ว ต่อไปก็จะเป็น dragon มันอยู่ใน Washable Washable Kingdom อันนี้ก็อีกละ Washable Kingdom อันนี้ก็ Lavender Town Lavender Town มันคือไอ้นี่เหรอ ไม่รู้อะ น่าจะใช่ผมจะ เออไม่ ผมจำไปแล้วว่านี่ไง เพิ่งรู้เนี่ยว่าไอ้นี่มันชื่อ Lavender Town เออ Pray to Wild Card อ่ะ ไม่เกี่ยว เราได้ไปแล้ว มีอะไรอีกที่เรายังไม่ได้ อ่ะ ดูหน่อย Ginger Board อยู่ใน Candy Land เออ Candy Land เรายังไม่ได้ไปหานะ จะว่าไปอืมเนี่ยเนี่ยไอเนี่ยมันบูมันน่าเกลียดยังไม่ได้ไอเนี่ยเลยอะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันดูน่าเกลียดยังไงไม่รู้ หรือว่าอีกอันนึงมันอยู่ภูเขา เฮ้ยเดี๋ยว มันอยู่ไหนเนี่ย ผมขึ้นมา มันควรจะเห็นนะนะ ขึ้นมาแบบสุดบน map แล้วเนี่ย ฮัลโหล มันอยู่ไหน ผมลืมจริงๆ ช่าง งั้นเราไปเก็บ อ่ะค่าไอ้พวกนี้ก่อน เราไปเก็บที่ Candy Land กันก่อน Candy Land เราไม่ยังไม่ได้เก็บ อืม โอเค และ marker ต่อไป คือตรง Candy Land เออ ใช่ มีตรง ตรงนี้อีก ตรงนี้ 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 นี่ ปุ๊บ เป็น Flamingo Marker อืม กลับ เราจะไปที่ต่อไปก็คือ เราไปที่ parkour ไหมที่มันเป็น parkour ตรงเนี้ย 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 ต่อจากเมื่อกี้เลย โอ้ใช่ มีอีกอันหนึ่งตรงนี้ เดี๋ยวเขาเก็บก่อน เนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ย นี่ไง Mint marker อ่ะ มี parkour ตรงนั้นอีก parkour เยอะจริงๆ ต้องแบบ skill obby ต้องเก่งมากเลยถึงจะแบบ obby ได้ obby parkour เหมือนกันแหละ เอือโอเค ไม่เก็บละ งั้นก็เอาไว้ทีหลังกับไอเนี่ยไอ Candy Land อะเดี๋ยว คือมันขัดใจตรง marker ที่เป็น stack เดี๋ยวผมขอ คือมันแบบมันขัดใจมากเลยอะและในที่สุดผมก็ได้คำตอบละ มันอยู่ในบ้าน เนี่ย ใช่ไหม แล้วผมไม่เห็นได้ไง เดี๋ยวนะ ดูก่อน นั่นไง ผมว่าละทำไมผมไม่เห็น คือมันก็แอบไม่ได้เดียนะ แต่ว่าผมอุตส่าห์เดินมาแล้วแล้วก็เดินผ่านไม่เห็นเลย อะไรของผม เอาเป็นว่าเราเราไปหาอะไร marker อะไรต่อดี อ่ะงั้นเก็บให้ถึงร้อยก่อนดีไหม เออพอคลิป เอา อ่า โอเค ต้องคุยกันก่อน Thank you so much. Here's the reward. Yay. Give yourself นี่ไงได้แล้ว marker stack Yay marker ต่อไปอันนี้ได้แล้ว triple marker ใช่ไหม แล้วก็ตรงนี้จะมี marker อีกอันนึงใช่ไหมข้างล่างแบบ โอเคไม่เก็บละ <laughs> อันไหนไม่ได้ก็คือไม่เก็บ โรงงานเราเก็บยัง น่าจะยังนะโรงงาน โรงงาน โรงงาน โรงงานมีอันนี้ นี่เนี่ยอันนี้เราเก็บยัง เนี่ยยังไม่ได้เก็บเลย อันนี้เป็น obby. This sign is here to distract you. ชึบ ต้อง เก่ง obby โอเค เอือดแล้วก็ตาย lava jump marker โอเค ป่ะเราไป เราไปหาในอวกาศดีไหมเออ อวกาศ ตอนนี้คือไม่รู้แล้วว่าจะไปหา marker อะไรต่อดี เพราะมันเยอะมาก เอาเป็นว่าเราจะไปหา marker อวกาศก่อนละกัน ดีไหม หรือว่าเราจะเก็บ marker ในนี้ก่อน เออ marker ในนี้ยังไม่ได้เลย มันมีกุญแจตรงนี้ นี่ไง มันมี marker หนึ่ง box marker โอ้โห เหลี่ยมด้วย อันนี้เป็น evil โอ้ อันนี้ด้วยใช่ไหม เนี่ยเนี่ยโอ้ ไม่เกี่ยว เออ ช่าง ช่างมัน มีอะไรอีกอะอันนี้ใช่ไหม เอ่อ ฮัลโหล permanent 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 อะไรอ่านว่าอะไรไม่รู้ เอาเป็นว่าเราลงมาตรงนี้กันก่อน ชึบ โอเค แล้วเราก็ไปไหนต่อดี ไปนี่ก่อนแล้วกัน ไปส้วมก่อน โอเค เอ่อ เนียนนั่นเรา โอเค เรามาตรงนี้ เราก็จะมาเก็บ marker teenage อะไรไม่รู้ นินจาเต่าเหรอ platinum marker แล้วก็ตรงนี้มีอีกอันนึง ตรงนี้มันจะออกไปสู่ร้านค้าใช่ไหม นั่นไง ผมว่าละ ผม งั้นเราไปกลับไปที่โรงงานกันดีกว่า นี่มี marker อันนึงตรงนี้ แต่ว่ามันยาก เอาไว้ทีหลัง เออ ใช่ใช่ใช่เราลืมอันนี้ เราลืมอันนี้ได้ไง เย้เนียนนะเรา มีตรงนี้อีก ตรงนี้ โอเค เป็น oil marker marker น้ำมัน เราไปเก็บตรงไหนอีกดี ตรงนู้นแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวตรงนู้นดิ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก่อน นี่ โอ้ มีหลายที่ให้เก็บ ตอนนี้ไม่รู้เราจะไปเก็บ ไปเก็บไหนก่อน ไหนหลัง อืม โอเค เราก็ต้อง shift lock เพื่อให้มันง่ายต่อการ obby ชึบ แล้วก็ตรงชึบตายแมว ชึบชึบ ชึบแล้วก็ชึบอืม อืม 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 เยี่ยม ได้เป็น เนบู Nebula Marker <laughs> ผมไม่ได้ผมไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ เฮ้ย อันนี้มีอันหนึ่ง marker Martian marker อ่านว่าอะไร ภาษาอังกฤษผม โอเค รู้สึกว่าตรงนี้เราจะไป เราจะไปดาวอังคาร โอ้ไม่ใช่ อันนั้นเรากลับ เราไปไหนต่อดิ เฮ้ เฮ้ เฮ้อ๋อ ไม่ใช่ ฮะ ฮะ เดี๋ยว งง อืม มีที่ไหนไปได้บ้าง นี่ไง space marker เราลืมเก็บ มาไปได้ moon ไม่ใช่ เราไป moon เราไปดวงจันทร์ ดวงจันทร์ ดวงจันทร์ นี่ไง ชีส อุ้ย Among Us ตรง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  ตรงตึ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 ง ตึงตึงตึง ช่องอุ้ยฟ้าผ่า เก็บ โอเค เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้มันก็ครบร้อยร้อย marker แล้วอะเดี๋ยวเราจะมาต่อ part หน้านะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ตอนนี้ฟ้าผ่าแล้วผมปิดรีบปิดคลิปก่อนนะ บ๊ายบาย